โอ้ย แซ่บ แซ่บแฮง ส่วนพริกเกลือนี่นะคะ พริกเกลือนี่สูตรเด็ด สวัสดีเพื่อนๆในห้องทุกคนค่ะของคุณสิงห์ขอเรียกคุณสิงห์นครนะคะ ขอเรียกคุณสิงห์นครนะคะสวัสดีทุกท่านในห้องนะคะกินอันนี้แหม กินแล้วคันคอแหม ไม่กินแล้วไม่กินแล้วเลิกกินแล้ว วันนี้น้องพึ่งไม่มาหาเลยอะเลิกกินแล้วคอมเมนต์ซื้อเหรียญมาให้กันเด้อจ้าพี่น้องอันฟังอันอันภาษาอีสานเนี่ยว่าอันอีกแล้วเนี่ยถ้าน้องพึ่งอยู่น้องพึ่งคงบอกว่ามีพูดภาษาอีสานอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะติดตามก็ครบห้าพันแล้วแต่น้องพึ่งสามารถ ไม่สามารถตั้งได้ ผ่านมาสามวันแล้วค่ะ เจอกันแม่ขนมเข่งก็เลยมางานแต่งที่นครปฐมก็เลยบอกว่าอ้าวไหนๆถ้ามานครปฐมแล้วก็มาหาลูกเจนเลยแกก็เลยมามากับแม่ๆสามท่าน สวัสดีคุณไตค่ะคุณไตพาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ คอยเอากล้องขึ้นนี่นี่บอกพี่น้อง นะพี่เจนทำมานะเห็นปะเขาผ่านมาสองสามอาทิตย์เราได้อยู่สองเหรียญ <laughs> ว่าเป็นหนังอย่างน้อยๆเราก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็มีอันนี้เขาไม่ได้ไลฟ์สดเลทเวลา นั่นนั่นเอาจริงๆ บางทีเพื่อนๆทุกคนไลฟ์สดเขาก็ไลฟ์สดกันตรงเวลาเขาขึ้นเวทีตรงเวลาแต่นางขึ้นไม่ค่อยตรง ได้ค่ะแม่เล็ก เชิญเลยค่ะเพราะว่าแม่เล็กก็จะขึ้นตอนถ้าใครร้องเพลงนะไม่ได้กินขนมนะ นั่นเห็นว่าพี่น้องน้องหมาคอยกันนั่นเหรอแล้วน้องหมาคอยกันเริ่มนั่นเหรอ เรื่อยอย่างเงี้ยแล้วนะอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาให้กำลังใจที่แวะมาทักทายเด้อจ้ะพี่น้องปองไปขอบคุณหลายๆจ้านี่อะไรนะ ตอนนี้ก็คือ โอ้ยเห็นบ้านลืมแล้วพี่น้อง นี่ยังกับบ้านเฮาขมๆไหมพี่น้อง เราใส่ผงนัวใส่พริก ใส่ข้าวคั่วใส่ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆจะใส่ทุกอย่างแต่ว่าของเจนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแวะมาทักทายได้นะคะแวะมาคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะผ่านไปผ่านมาขันบ่คอมเมนต์กันสิว่าเห็นกันเนาะค่ะมากินอย่างดารณี มีแม่ขนมเข่งด้วย แม่ขนมเข่งก็เป็นจ้า โอ้ยกระซังแล้วทอเอาเข้ามาหลด โอ้ย สวัสดีค่ะพี่ร้อนด้วย อร่อยอร่อยครับผมจ้าคุณแซบสะออนแฟนเพจอืมหอมหอม โอ้ ร้อนเวลาแต่นางก็ไม่ค่อยจะไปค่อยมีปฏิสัมพันธ์ไอ้เนี่ยพยายามอยากจะบอกนางอยู่ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะผู้ติดตามนางก็ วันนี้มีกล้วยมาโชว์ กล้วยนี้ไม่ใช่อะไรนะคะพี่คือเจนไปไปทำบุญกฐินมาแล้ว งานจะไปซาช่วงประมาณวันที่หลังวันที่ยี่สิบ หลังหลังจากวันที่ยี่สิบธันวาไปแล้วงานงานงานจะน้อยลงบ้า <laughs> เท่าไหร่ค่ะ ทำเรียวแล้วก็เนี่ยค่ะน้องพึ่งฝากมาให้อร่อยมากอร่อยมากค่ะเห็นไหมถึงเราไม่ได้ได้เงินแต่เราก็ได้เนี่ย เราได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรกล้วยนี่ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนทุกคนกัลยาณมิตรทุกท่านขอให้ได้กล้วยกล้วยเด้อค่ะเด้อเนี่ยเอามาจากสารคามค่ะไปถวายกฐินเพราะว่าเจนไปเป็นใช่ไหมอืมไม่เป็นไรตรงนี้แล้วก็คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มทุกอย่าง มันเป็นความสุขทางใจนะ อุ้ยคอยร้องเพลงเหรอพี่น้องอ่ะงั้นก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะลูกน้องร้องเพลงแล้วค่ะขอบคุณพี่ลำดวนขอบคุณพี่ลำดวน <laughs> ก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้เราก็มีของมาฝาก บ่ซวงพี่น้องคอยไปเก็บบักยมมาว่าหันเจอกันแม่ขนมเข่งก็เลยมางานแต่งที่นครปฐมก็เลยบอกว่าอ้าวไหนๆถ้ามานครปฐมแล้วก็มาหาลูกเจนเลยแกก็เลยมามากับแม่ๆสามท่าน อุ้ยแซ่บอร่อยจริงขอบคุณน้องพึ่งมากน้องพึ่งอันนี้ก็เป็นเพื่อนๆจาก จากการที่ว่าเราเป็น creator ชาโคนั่งลงโอ้ยนั่งลง นั่งลงไอ้พี่น้องนะคอนั่งลงนั่งอืม อร่อยมาก แซ่บครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นอย่างเฮือดารานี้สิปีเที่ยวใส ปีใหม่ เดี๋ยวค่อยบอกกันดารานีดารานีไอเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นเนี่ยก็เฮือที่ยึดท้องต้นกันหลอนเจ็ดค่ะเจนก็จะได้ผ่านโฆษณา stream เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงเนาะก็เราได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่น่ารักแต่มา ฝนตกไหมน้องเจนไม่ตกค่ะแม่เล็ก <coughs> พี่ โอเคค่ะ <coughs> นี่แหละ มาแล้วขอรายงานตัวก่อนนะคะขอรายงานตัวเพื่อนๆใหม่ก่อนนะคะ ใช่ใช่ค่ะคุณนายลิตาบอก มองบ่เห็นคอมเมนต์ดารณียังไม่เห็นคอมเมนต์ อันรูปนั้นก็ไม่ได้ถ่ายเนาะดารณีเนาะรูปแบบว่า รูปถ่ายรวมตัวกันอะไม่ได้ถ่ายเลยค้าตะกินน้ำแกห้วยไหลสำหรับพี่น้องเจนสวัสดีจ้า นั่นแหละ เจนฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะคะเพื่อนใหม่ของเจนก็มีคุณปริชาติแฟนเพจนะ โอ้น่ะลูกเยตุกนี่ก็ได้ ก็ทำอ่ะทำไมเขาลงคลิปว่าเอ้ยทำไมเออได้เงินอย่างงู้นอย่างงี้งี้ก็ว่าเป็นอย่างนะพี่น้องเขาได้ก็คือเขาได้แต่เราได้กัลยาณมิตรอะได้มากยิ่งกว่าเงิน นะพี่เจนทำมานะเห็นปะเขาผ่านมาสองสามอาทิตย์เราได้อยู่สองเหรียญ <laughs> ว่าเป็นหยังอย่างน้อยๆเราก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็มีอันนี้ พริกนี่หมอสำหรับเฮ็ดลาบพี่น้องเพราะใส่ใบบักกูดน้ำกินลาบออก เอ้ยหรือว่าลอยกระทงสิไปเที่ยวนั่นเฮ้ยดารานี้ ลอยกระทงหรือว่าพี่เจนไปเที่ยวไอ้นี่ ไปเที่ยวอะไรนะสุโขทัยเนาะปีที่แล้วก็ เพิ่นขับรถไปขายยังมือยังคำแหมพี่น้อง <coughs> ยังมือแรงมามันก็สิมาอันนี่แหละอันหม่องสุดท้ายอยู่หม่องนี้ <coughs> เพิ่นเหลือเท่าใดมาเป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักแล้วอะใช่ไหมถึงเจนจะผ่านของหม่ามิเจนอะนะหม่ามิเจนจะผ่านโฆษณาสตรีมไปแล้วอะ เหรียญอย่าไปพูดถึงผู้ติดตามนางเพิ่งจะมีแค่พันกว่าคนน่ะใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเรานางไปไลฟ์สดมากๆก็นาทีนางก็ลดอยู่ดีแหละเพราะผู้ติดตามนางแบบน้อยมาก แล้วก็จะมีไก่ย่างอุ้ยร้อนๆเลยอะไก่ย่างร้อนๆ ไก่ย่างร้อนๆค่ะเพื่อนๆโอ้ยฮอนฮอนฮอน ไก่ย่างร้อนๆที่น่ารัก แล้วก็ตรงนี้ก็เจนก็ขอฝากบ้านไร่เจนกมลด้วยนะคะบ้านไร่เจนกมลก็เป็นน้องใหม่ แต่ว่าเจนอะมาทำเพจ เหมือนที่พี่เจนบอกดารณีนั่นแหละเหมือนมันมันอิ่มตัวเนาะ มันอิ่มตัวแล้วมันแบบว่ามัน อุ้ยอันเริ่มมืดแล้วค่อยลืมเปิดไฟพี่น้องไปดูคลิปเรียวของเข้าไปในโปรไฟล์ของของคนที่ไลฟ์สดอยู่อะแล้วก็เข้าไปดูคลิปเรียวสักหนึ่งคลิปแล้วก็จิ้มไปตรงที่ว่าคอมเมนต์นะคะ ธรรมชาติไหมคะเพื่อนๆ <coughs> น้องหมาคอยกันเริ่มมานั่นเหรอ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านเด้อค่ะ มีมาตำทัวน่ะ
อันหนึงมันบ่ข้าวเหนียวอันหนึงมันบ่
โอ้ยเจ้ากันบังคับข่อยเนาะ
เอาบ่ได้บังคับเหรอ
<laughs> ขอตัวไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเจนจะไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้ะไปทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่แวะมาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ไอ้ลำดวนแล้ว อร่อยไหมชาโค ลองเข้าข้อออกออกดูอาจจะเห็นก็ได้ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านคอมเมนต์ซื้อเหรียญมาให้กันเด้อจ้ะพี่น้องอันฟังอันอันภาษาอีสานเนี่ยว่าอันอีกแล้วเนี่ยถ้าน้องพึ่งอยู่น้องพึ่งคงบอกว่ามีพูดภาษาอีสานอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ว่าเพจอะยังยังไม่ถึงไหนเลยค่ะเพจยังขาดผู้ติดตามอยู่ เพจเพจยังขาดผู้ติดตามอีกเยอะเจนก็เลยมาเปิดเพจใหม่นะ ฝนตกไหมน้องเจนไม่ตกค่ะแม่เล็ก <coughs> พี่ยังกรอบอยู่นะ อืม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของฝาก อร่อย ใช่ไหมอืมก็วันนี้พยายามว่าจะพูดกับกกสะแบงนะเนี่ยแต่นางก็ยังไม่เข้ามาไลฟ์สด พี่เจนไลฟ์สดมาห้าวันกกสะแบงไม่เคยเข้าไลฟ์สดอ๋อพี่ลำดวนบอกว่าได้ยินว่าแม่สมบัติ ของเจนนะ ถ้าไปดูแบบของพี่สมบัตินะ จะไม่จะไม่ขึ้น อันรูปนั้นก็ไม่ได้ถ่ายเนาะดารานี้เนาะรูปแบบว่า รูปถ่ายรวมตัวกันอะไม่ได้ถ่ายเลยค้าตะกินน้ำแกห้วยไหลสำหรับพี่น้องเจนสวัสดีจ้า นั่นแหละ เจนฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ของเจนก็มีคุณปริชาติแฟนเพจนะเหลืออีกประมาณ มันมีทั้งหมดอ่ะสิบหกลูก นับลูกไว้ด้วยนะคะสิบหกลูก แล้วก็เก็บมาประมาณเจ็ดลูก ก็เหลือประมาณเก้าลูกแปดเก้าลูกนี่ไหมคะ ถ้าเจนผู้ติดตามครบแล้วอ่ะเจนก็ผ่านเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้หลังบ้านเจนอ่ะสะอาดปลอดโปร่ง ถ้าเจนมีผู้ติดตามอีกสองอีกพันอีกพันจะช่วยนางยังไงละ เวลาไลฟ์เพื่อนเพื่อนไลฟ์สดก็พยายามเข้ามาดูหน่อยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนแต่ละคนเขาไลฟ์สดอ่ะเขาก็ไลฟ์สดกันตรงเวลาทั้งนั้นนงนุชคำสุข สวัสดีค่ะทำงานอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนงนุชขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจแวะมารับชมเด้อค่ะ แวะมาเยี่ยมบ้า <laughs>
ไปไปเท่าไหร่นะ เอาไหม ห้าสิบเจ็ด
เท่าไหร่ค่ะ
ร้อยห้า